วันนี้แหละเจ้าเพนนีไว้จะกลายเป็นเหยื่อ ออกมาสิออกมาออกมา ออกมาเฮ้ยเฮ้ยมือลงมาแล้ว โอ้ยโอ้ย จะทำยังไงดีเนี่ย ฉันเรียกหมอผีมากันแล้วเรียกเพื่อนจากอเมริกามากันแล้วแต่ยังปราบไม่ได้สักคนเลยอ่ะโอ้ยแต่เพื่อนฉันนั้นเป็นอาหารเปรตอีกอ่ะ โอ้โหทำไงดีเนี่ยมันเก่งเกินไปอ่ะ เฮ้ย หรือว่าฉันควรจะปราบเพนนีไว้ก่อนดีอ่ะ เออไอ้เปรตค่อยปราบทีหลังก็ได้เฮ้ย ว่าเพนนีไว้มันเป็นผีหรือมันเป็นอสูรเนี่ย เฮ้ยมันอาจจะเป็นอสูรก็ได้นะเฮ้ยถ้างั้น ฉันก็ต้องแปลงร่างเป็นหน่วยพิฆาตอสูรนะสิ
Five minutes later.
เมื่อเจ้าเพนนีไว้เป็นอสูรแกก็ต้องมาเจอกับอสูรอย่างฉัน ฉันจะปราบแกด้วยมนต์อสูรโลหิตฉันจะกลายเป็นฮีโร่ ฉันคือ โดซึโกะไงล่ะ รอฉันก่อนนะเจ้าเพนนีไว้ โอ้ยฉันมาแล้วเจ้าเพนนีไว้ โอ้โหเอาลูกโป่งมาล่อตั้งแต่หัววันเลยอะสงสัยจะหิวมากสินะแก วันนี้แหละ จะเป็นวันสุดท้ายของแกแกจะไม่ได้กินอีกต่อไปแล้ว มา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 เห็นนี่ไว้ มาดิมาดิมามา เด็กมาติดแล้วนะ มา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  เอ้าเฮ้ยโอ้โหมีกระตุกกลับด้วยอ่ะ วันนี้แหละจะเพ็นที่ไว้วันที่แกเป็นนักล่าวันนี้แกจะกลายเป็นเหยื่อ ออกมาสิออกมาออกมาออกมาเฮ้ยเฮ้ยมือลงมาแล้ว โอ้ยโอ้ยมาเป็นตัวเลยทีนี้ แกโผล่มาแล้วอ่ะ นี่แหละเป็นวันสุดท้ายของแก มนต์อสูรโลหิต วงเล็บสังหารโอ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยสวยแล้วไม่เป็นไรเว้ยฉันมีมือ มนต์อสูรโลหิตวงเล็บสังหารโอ้โหเฮ้ยรับได้อีกแล้วอ่ะโอ้โหสวยเลย เอ้าเฮ้ยเอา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 อย่าไปไป ทำไงดีอะใครก็ได้ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วยอ่ะช่วยด้วยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย เฮ้ยเฮ้ย ใครมาช่วยฉันน่ะ
โดซุโกะ
ท่านพี่ ท่านพี่ ท่านพี่ท่านพี่ช่วยน้องด้วยไอ้ตัวนั้นมันจะจับน้องอะนะพี่พี่ต้องปราบมันนะพี่ ท่านพี่ช่วยด้วย
ไม่เป็นไรนะโดซุโกะ
ครับท่านพี่
ได้จัดการแกแพนนี่ไว้
เอาเลยท่านพี่ปราบมันนั่นแหละเข่าไปเลยเข่าไปเลย ศอกด้วยเออนั่นแหละนั่นแหละไปเข่าไปไปเข่าไป ศอกไปเออเออนั่นแหละนั่นแหละเออ
ปานวาลีของคนท่าที่หนึ่งดาบพาวาลี
สมหน้าฉันบอกแกแล้วแกโดนกำจัดวันนี้แหละ ท่านพี่ ท่านพี่
ไม่เป็นไรนะโจซุโกะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
กลับบ้านกันเถอะ
เออกลับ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  สมหน้า